สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มายามตอนยามดีอีกเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่นา มากับ <laughs> โห
สบายป้าลุงสบายดีป้าลุงสบายป้าลุง
เด็กๆอ่า สบายดีจ้ะพี่น้อง ไปจับไปดุนนำกันว่าสิมานกระปูหรือมานป่าเนาะ
เอาไปบ่งเสาปะ
อืมได้กระปูเลยพี่น้อง ย่างมาก็ได้กระปู
เก็บบ่เป็น
อีปูใช่แล้ว
เน่เก็บบ่ได้เป็นเด้อเฮานะ
กินคือเป็นเนาะ
รักฮะฮะฮะ
นี่พี่น้องว้ากระปูตัวงามๆเลยเนาะ
ตรงงานนะ
มีแตงก็นั่ง
หนึ่งสองสาม
นี่พี่น้องต้นว้าย มีแต่อีหยังอันนี้เนาะ
เจอกระป
<laughs> มีแต่กระปู
ู ปลาตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่งใช่ดู
นี่ไง
ว้าย ไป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 มาเทมาเท
มาเทมาเทเลย
โอ้ย หมูได้ปลาได้ปู เฮาได้แต่กระปูนั่นล่ะ
อืม ข้าวปลาเบอร์โซก
เพิ่นเห็ดยากได้พออีตี มันพ่อผมมาว่าให้แม่แม่นจ้ะ
และบรรยากาศดีๆ เบิ่งไงปะลุง ต้นคำคำเอากะสิมายาม รอบเนาะ น้ำหวยก็เสียงดังดัง เบิ่งเลย เห็นหรอปะลุง โอ้ เขาเขาเจ้าเป็นหมากเลย เขาเจ้าสิได้เกี่ยวเลยเนาะ เลี้ยงเออเฮ้อ
นี่เราไปเป็นนะ
เบิ่ง
เป็นหน้าออกยามขึ้นแบบนี้
บรรยากาศดีๆ เขายังพันเป็นหมากอยู่
พี่น้องเขาก็ได้ เขาก็กำลัง อวยกุกอวยอันนั้นหมากพี่น้อง กำลังโก้มกำลังอันนะ ออกหมากออกห่วงพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้ ทุ่งนาก็เคี้ยวอุ่มทุ่มเด้อพี่น้องผู้ อีกเดือนหน้านี่ก็สีเหลืองเด้อพี่น้องทุ่งนาก็สิเป็นกลายเป็นสีเหลือง ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่จ้ะ พยายามตอนอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้อยู่ของเฮานำบ่ได้พี่น้อง ยามไปได้สองด่างก็บ่ได้ ยังอีกสองด่างเด้อพี่น้อง ไปถ่าลุ้นนำกันว่าสิมานป่าอยู่บ่เนาะ ย่างนะไม่รู้หมดแดงไผ่นะเด้เด้มานอยู่บ่
ปลาหน่อยปลาหน่อยปลาซิว
ปลาซิวบ่
บ่บ่มันคือเขา
อืมพี่น้อง เขาเจ้าน่ะได้ปลาใหญ่เนาะเฮาน่ะได้ปลาน้อย ปลาน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ยไปเห็ดปลาแดก จำมะขามบัดเจียวเขา
อุ้ย อีอันนี้
ล้างเดียวนี่บ่
อืมน้ำมันไม่ขู่นะ
อ้าว ว่ายังอ่ะนะ
อืม
กระปูก็มาหอย
ก็ กระปูกับหอยเนาะปลาเนี่ย
อืม
ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวพี่น้องไปก้อยเนาะก้อยปลาซิว
ลุ่มพันเดทั้งลุ่มพันเด โอ้ยจริงอะแข่งค่ะ
เอ้ยหมานแท้เนาะ
หมูก็ได้ปลาใหญ่อันนี้โอ้ยมึงเนี่ย สิพ่อแรงอยู่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
ไปทางไหนมาดีเดี๋ยวคอยมา
ปลาซิว
ตัวนี้จอบไปได้เบิด
นี่ไง พี่น้องนาติดกันนี่แหละจ้ะมีแต่ผู้ประมาณ
ตอนนั้นแหละ
นี่ก็สิเห็ดน้ำ เสี่ยว
วันนี้ก็สิพยายามของเฮาของเฮายังอีกสองอัน
อ่าปะลุงน้ำผัดไปจนปลาตาย
เดี๋ยวจะกระปูคือเก่า
เออ เบิ่งดีกว่าตัวนี้จนเละเน่าเบิด
บอก
บ้าเน่าเบิด
กระปูกินเนาะ
แม่กระปูมีสามตัวปะลุงปลามีสองตัวของตัวหนึ่งตายเลยนะแม่ตัวนั้นก็ตาย น้ำแห้งน้ำสูงมันไป
ตัวนี้ยังบ่ตาย ตัวนี้ยังบ่ตายละไพ่มันหาสรุปตัวเต็ก
น้ำ น้ำสูงจะตาย น้ำสูงเนาะ เบิ่งดีกว่า
น้ำเออน้ำมันแห้ง
น้ำก็แห้ง
ไป
แล้วมัน
แห้ง
ยางจะหน่อยหมื่นนะคะ หมื่นพาโทรศัพท์ไม่โชมล้มนะคะมาแม่
มาตีมา
ด่างที่สองเอ้ยด่างที่สี่พี่น้อง ปาดด่างที่สี่ ไปขักปัญญังพี่น้องเดือแต่ทางน้ำ อืม ป่าไปเบิดเลยเนาะ อืม
มันปีนมันปีน อันนี้ที่จริงมันคือทึกมันปลาเห็นไหมพี่ปลาเนี่ย
อืม พี่น้องเบิ่งในตอนเท่านะ <laughs> กระบาบกระเบาะ ว้าพี่น้องในเจาะหนึ่งมันไปเบิด เดี๋ยวพอก้อยอยู่ประจักนี่ อืมปลาซิว สิได้เด้เนาะ พี่โลก็ได้ตัวหนึ่ง เด็กๆคนเก็บมา เฮ็ดได้บัดนี้อ่ะ
ตอก
เฮ้ยต้องงานนี้ไว้อะ
ต่อกันยังก็ได้เอามาโอ้ย
พอแล้วต้องจองมัน โบข้าวเก็บนะ เอานี่กูได้เด้อ
เชื่อได้
ตั้งเอานี่
ผักปลาใหญ่น่ะมันลงวิทย์ไปเลยเนาะ
ตอนนี้นี่เอาไหม
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
จับระวังจับเด้อ
อืม บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเป็นอันนั้นเฮาบ่ได้เอามาเด้ บ่ได้เอาอุปกรณ์มาเลย
ผู้สิเอาปลา
ไปใส่อยู่คุณเป็นนะ ทางลมผม เปลี่ยน ปิดปิดแล้ว เบิ่งแน่ข่อยนะว่าที่ใส่ตอนผัดทางทางโคนผัดยังบ่ได้มัด
รักกูบอกไปส่องแล้วอีก
เก็บยังก็
เล็บปากดำ
เก็บหมักเหมา
ปากดำเว้ย หักปากดำ
จะไปปีนขึ้นไหน
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ วาย เอฟ ซี เอ้ย โอ้ย เองขึ้นเบิ่ง
ใส่เสื้อชูชีพมาปีนต้นไม้บ่นี่
มันสิแตกกันนั่นแหละหัวเลยดู กูอยากหัวกูขึ้นต้นไม้บ่ได้เลย กูขึ้นต้นไม้บ่ทำนะขึ้นเก่งอยู่แล้วนะต้นไม้นะกูบ่ขึ้นคือแม่สิด่ากูโอ้ย เมื่อไหร่เกิดให้กูด้วยบักตา กูฮักกูอยู่เฮ้ยเกิดให้เองแม่กูฮักอยู่น่ะ น่ะ ต้องเอาก็ได้ โอ้ย มันยากนะ บ่แล้ว แล้วกูขึ้นเอง มึงขึ้นงานแล้วกูขึ้นงานเอง มาเอาเลยแม่นี่ งั้น โอ้ยเอามาพอพอลักลงมาลงมา ลงมาดิมึงเอา กูบอกแล้วเกิดให้กูไปแล้วเสียปากเขาหน่วงมากเอา โอ้ยมึงบอกกินสบอไปแล้วนะเฮ้ย นี่นั่นแหละ ห่าน หน่วงเอาเหรอวะ หน่วงเอา จะหาต้นหญ้า
พี่น้องก็ขึ้นมาเลยพี่น้อง ตอนกับประมาณเลย
ได้หน่อยจะปลาลุงเอ้ย
นี่นะ
ให้มันขาย
อันนี้ก็มาก็ขุบเอาน้ำทาง
ต่อไรมึงเราบอกคือ
ปลาขาวหัวหมุม ปีงกับมันเลยพี่น้อง
นี่จ้ะ
<laughs> ได้แต่กระปูเนาะ กระปูได้หลาย ครบมือบุรุตะ
นี่
เอาครบมือบุรุกระปูนะ
ครบหูนั่น
<laughs> เห็ดได้ลูกหายได้ครับไป
บ่ายมันเมียนหนึ่ง
พี่น้องปลาก็ได้ น้อยๆหนึ่งปะ
ไม่เอา
จะเสียเมื่อเห็ดอะไรกินเนาะ
เบิ่งเบิ่งข้างล่างป้า
นี่ ไปจ้าแม่ตีกัน
มาได้เบก
น้ำพายเขาก็เต็มคันพายจะรอเลยพี่น้อง เนี่ย ขี้งอบัดออกมาเกี่ยวเข่าเนาะพี่น้องสิ
เต่าไก่ยังเก่งเลยกับเต่า
เด็กๆก็ยันลอยคออยู่
แม่อาบน้ำเด้อแม่เด้อ แม่อาบน้ำเด้อ
อาบแป๊บหนึ่งลูกอาบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมือ
แม่
เด้ปลดออกนะฮะนะ โคนเด็กๆเพิ่นลงเลยพี่น้อง
พลังมาตอนนี้ ออกได้กูนะ
พี่น้องน้ำนองก็ได้
ตามึงอย่าลงไปเด้อบ่อยอีซี่นะ
น้ำนองก็หลายคักเนาะ
ตาอย่าลงมาเด้อเพียงคอ
ปีหน้าคือสิบอึดดอกพี่น้องเอ้ยน้ำตกกาสิตกแต่หัวปีด้วยปีหน้านี่
เอาไปบอก
<laughs>
บอกคือ
เดือนห้ายังควงหนาอยู่เด้อ
ฮะ
เดือนหายังควงหนาอยู่เด้อ
บ่คูปีไม่ได้หลายปานนี้ได้น้ำนะ
บ่เก็บบ่ใส่ก่อยปาน
ดูเพื่อนมีอยู่เก็บเมื่อวาน อันนี้ก็สวนครัวของแม่น้องตีเองเลยพี่น้อง ว่าสิเอาออกมาวานอีกอยู่นะเพื่อเอาเกี่ยวเขาเพื่ออะไรนะ
อืมอืมก็ดีสระเป็ดเนาะ
พี่น้อง
สวนครัว
มีหมักฮงมีผักบัวมีหอมป้อมพี่น้องมีผักไทร แต่ก็บ่ค่อยงามเนาะผักหอมป้อมเขาปลูกยามนี้นะ มันเปื่อยพี่น้องฝนตกห่ำ มะฮงงำมันอะนะ เด็ดอันนี้ไปผักบัว
เก็บอันนี้ก็โอ้ยเก็บไปกินกับยังพี่น้อง พี่น้องค่ะ
ผักสไลด์ก็เอาไว้ ใส่แกงเห็ดปวก
อืม
<laughs> อยู่ใกล้ๆน้องเนาะพี่น้องหดก็ง่ายนี่นะ พอสิเอาออกมาวานอีกอยู่วานแถวพี่ผักหอมป้อมนะ ว่ามื้ออื่นว่าสิเอางัวออกมาเลี้ยงอยู่พี่น้องหญ้าก็เริ่มยาวแล้วแหละ หกก็หกพี่น้องไอ้สวน เอ้ยเดินเถียงเฮาก็นะ ออกมาว่าสิมาพันกกหญ้าพี่หมอก ว่าสิเอางัวออกมาปล่อยว่าสิเอาออกมามื้อนี้ผัดพ้นตกเบิดมื้อ ก็เลยบ่ได้ออกมาจ้ะพี่น้อง
ได้มองรักนะทูเอ้ย
อย่าออกเด็กได้ลูกอย่าออกเด็กได้
เอาถ้ามึงเป็นนักร้องมึงใส่เสียกูดิ
ผู้เด็กๆเพิ่นก็ขึ้นมาแต่สงเพิ่นก็อาบน้ำพี่น้อง ของหมักของเพิ่นเนาะ
มึงอยู่เพื่อน
อาบน้ำเบิดมือก็ได้เด้อพี่น้อง
กูดีกูเว้ย เออเอา อายุ
พี่น้องจ้าแซ่แม่นกตีก็สิได้ ฝากบรรยากาศไว้สำนี้เนาะพี่น้องก็สิได้เมื่อแล้วจะค่ำเดี๋ยวเมื่อหาหนึ่งข้าวเตรียมอยู่เตรียมกินแรง
คุณกูลอยไปมาพี่กูลอยน้ำเลย
ไปลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเมื่อ
แม่ลอยน้ำเป็นแม่
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีป้าลุงเลยลูก
สบายดีป้าลุง
ไปจ้า
ป้าลุงบ๊ายบาย